ไมเคิล เด็กหนุ่มวัย 16 ปี ที่รักการเล่นบาสเกตบอลเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง ระหว่างการแข่งขันระดับโรงเรียน ไมเคิลล้มลง หลังจากพยายามกระโดดบล็อกลูก ไมเคิลได้ยินเสียง ป๊อป ดังขึ้นที่หัวเข่า พร้อมกับความรู้สึกเจ็บแปลบที่เข่าขวา หลังการตรวจโดยศัลยแพทย์กระดูก ไมเคิลได้รับการวินิจฉัยว่า เอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาด รวมกับความเสียหายของกระดูกอ่อนข้อเข่า การผ่าตัดซ่อมแซมจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ก้าวแรกของการฟื้นตัว CPM เข้ามาในชีวิตของไมเคิล หลังผ่าตัดผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง นักกายภาพบำบัดได้ติดตั้งเครื่อง Continuous Passive Motion หรือ CPM ข้างเตียงของไมเคิล เครื่องนี้จะช่วยให้ข้อเข่าของหนูเคลื่อนไหวได้โดยไม่ต้องใช้แรงเลยนะ มันจะช่วยลดบวมและป้องกันข้อฝืดด้วย นักกายภาพบำบัดอธิบาย เครื่อง CPM ค่อยๆ ขยับข้อเข่าของไมเคิลขึ้นลงในองศาที่กำหนด ข้อเข่าเคลื่อนที่ช้าๆ นุ่มนวล โดยไม่มีความเจ็บปวด ทุกจังหวะการเคลื่อนไหวราบรื่นและสม่ำเสมอ CPM คืออะไร CPM คือการบำบัดที่ใช้เครื่องกล ช่วยขยับข้อต่ออย่างต่อเนื่อง ในองศาที่กำหนด โดยความเร็วที่นักกายภาพบำบัดวางแผนไว้ เครื่องจะขยับข้อต่อซ้ำๆ โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องออกแรง เครื่อง CPM ที่ใช้บ่อยที่สุดคือสำหรับข้อเข่า แต่ก็มีรุ่นสำหรับข้อต่อสะโพก ไหล่ และข้อศอกด้วย CPM ใช้เมื่อไหร่ CPM ถูกใช้บ่อยที่สุดหลังผ่าตัดข้อต่อ เช่น การเปลี่ยนข้อเข่าเทียม การซ่อมแซมกระดูกอ่อนข้อเข่า การผ่าตัดข้อสะโพก หรือการรักษากระดูกในเด็ก เพื่อรักษาการเคลื่อนไหวของข้อ เครื่อง CPM มักเริ่มใช้ในช่วงหลังผ่าตัดระยะต้น ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู เครื่องนี้ใช้งานง่าย ไม่รบกวนแผลผ่าตัด การทำแผล หรือการใช้อุปกรณ์ยึดตรึงภายนอก นอกจากนี้ CPM ยังถูกแนะนำให้ใช้ในบางกรณี เพื่อป้องกันลิ่มเลือด หลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า แม้หลักฐานสนับสนุนยังมีจำกัด กลไกการทำงานและประสิทธิภาพของ CPM หลังผ่าตัดหรือบาดเจ็บ ข้อต่อมักจะเผชิญกับกระบวนการแข็งตัวของข้อที่เกิดขึ้นตามลำดับ การเลือดออก การบวม การเกิดเนื้อเยื่อแกรนูล การเกิดพังผืด ถ้าเริ่มใช้ CPM ตั้งแต่ระยะต้น หรือช่วงที่ 1-2 จะช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อรอบข้อ ลดการสะสมของน้ำและเลือดในข้อ ป้องกันการเกิดพังผืดในอนาคต เวลาและประสิทธิภาพในการใช้ CPM แม้จะมีประโยชน์ระยะสั้นด้านการเพิ่ม ROM แต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่แสดงว่าการใช้ CPM สม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่ม ROM ระยะยาว จนคุ้มค่าต่อการใช้เป็นมาตรฐานในการรักษาทุกกรณี สิ่งที่สำคัญที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของ CPM คือ ROM เดิมของผู้ป่วยก่อนผ่าตัด วันที่เริ่มใช้ CPM หลังผ่าตัด แผนเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวในแต่ละวัน ระยะเวลาที่ใช้ CPM รวมทั้งหมด การออกแบบโปรแกรม CPM ที่เหมาะสม จึงต้องพิจารณาหลักการเหล่านี้ประกอบกัน ในช่วง 48 ชั่วโมงแรก ข้อเข่าที่บาดเจ็บเสี่ยงต่อการเกิดพังผืดจากเลือดและน้ำที่ค้างอยู่ในข้อ การใช้ CPM ช่วยให้ของเหลวเหล่านี้ไหลเวียนดีขึ้น ป้องกันการสะสมที่ทำให้เกิดความฝืด ทุกวัน นักกายภาพบำบัดจะปรับองศาของเครื่องให้ขยับได้มากขึ้นตามความพร้อมของเนื้อเยื่อ และแผนการฟื้นฟู เส้นทาง CPM ของไมเคิลในสัปดาห์แรก ไมเคิลเริ่มต้นด้วย CPM ที่เคลื่อนไหว 30 องศา และค่อยๆ เพิ่มขึ้นจนถึง 90 องศาในปลายสัปดาห์แรก ไมเคิลบอกว่า ผมกลัวว่าเข่าจะฝืดจนรนไว้อีก แต่เครื่องนี้ทำให้รู้สึกว่าข้อต่อไม่หยุดนิ่ง และยังได้เริ่มฟื้นตัวตั้งแต่วันแรก ข้อสรุปทางคลินิก CPM คือวิธีบำบัดด้วยเครื่องช่วยขยับข้อต่ออย่างต่อเนื่อง โดยไม่ใช้แรงผู้ป่วย ใช้บ่อยหลังผ่าตัดข้อต่อเพื่อป้องกันข้อแข็งและลิ่มเลือด จุดเริ่มต้น ระยะเวลา และผลลัพธ์ระยะยาวของ CPM ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในวงการวิชาการ